เฮ้ยพี่แม่ค่ะ คนบอก บอกอะไรล่ะ
มานะครับขบวน 259 นะครับ มาในเวลา 4:15 น.นะครับ
ร้านนาทีครับ
ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ
ปลายทางม่วงครับ คนก็เยอะมากนะครับทำให้ผมอายครับ
โอ้ยแดงๆลงครับสองฝั่งนะครับสองไม้
มาแล้ว
โอ้
กันแล้วทุกคน
กันแลบอู่ทอน
กลัวขาผมก็รีบดังเลยครับดูรถไฟฝั่ง นู้นนะครับ
อาส้มนะครับ อาต้อมนะครับ หมายเลขนะครับ เป็นอา ต้อมครับหมายเลข
4303
4303 1616ไปแล้ว259นะธนบุรีน้ำตกนะคะไปแล้ว เข้าสถานีกาญจนบุรีนะขบวนถัดไป 910 726ก็ไม่แน่ใจนะไปแล้ว